นี่แพทอยู่นะคะ ตลาดเขียวซึ่งเป็นโซนผ้าไหม อ่า เราก็จะให้ชมแบบกว้างๆนะคะ ชมแบบกว้างๆ เนื่องจากว่าเรามาถ่ายทำ อ่ะนี่ค่ะ วันนี้ไม่ใช่ วันนี้ถ่ายทอดแห้งค่ะ แห้งค่ะ แห้ง แห้งนะคะ เพราะว่าถ้าสดแล้วไม่สวย นี่ค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์เหลา ผ้าไหมสุรินทร์เหลา ละออจะนับจะนอย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอจัดเต็มหน่อยมามาเร็วมา เชิญค่ะ present เลยค่ะ อันนี้ค่ะ วันนี้ให้โอกาสร้านนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดูนางแบบก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรเราดูนางแบบก่อนว่า สวยตลอดค่ะ เอามากางค่ะ เอามาเอามากาง พี่ขวัญเขาเคยถ่ายทำกับน้องแพทเขาเคยเอามากาง วันนี้พี่ขวัญวัยรุ่นแท้อ่ะลงมาเลยค่ะอ่ะลงค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอค่ะ เป็นผ้าไหม
อันนี้จะเป็นผ้าไหมหางกระรอกเชิงจ้ะ
อ่า ก็ลอกเชิงอ่า
จ้าอันนี้จะเป็นหางกระรอกเชิง
อ่า
เป็นลายใหม่
ค่ะ
อันนี้พันห้าห้าสิบ
ว่าสวยแต่งตัวแปลกก็ว่าแปลก ไปเที่ยวก็ว่าไม่ไปคนเดียว
อันนี้ก็จะเป็นสีธรรมชาติ ย้อมคราม
ที่มาทางนี้ค่ะ จ้ะ สีแสงมันได้ อ่ะ โอเค สีธรรมชาติย้อมคราม
อันนี้จะเป็นสีธรรมชาติย้อมครามจ้ะเหยียบ
อืม เหยียบเหาะ
จ้า
เหยียบเหาะ
นี่สองพันสาม
ย้อมคราม
จ้ะ อันนี้จะเป็นย้อมคราม
อืม สวย อ่ะ ต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ผ้าไหม ขายกันแบบบ้านๆเลย ขายกันแบบบ้านๆมาเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นผ้าโฮเชิงแดง
ค่ะ เอาทางนี้เลยค่ะ ผ้าโฮเชิงแดง
จ้า อันนี้พันเจ็ดห้าสิบ
อ่ะ อ่า เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งพี่ พี่มาทางนี้ค่ะ โอเค ผ้าโฮเชิงแดง เอ่อ อ่า ด้านในหน่อยค่ะ ขอดูด้านในหน่อย โฮเชิงแดง อ่ะ นุ่งเลยค่ะ นุ่งให้ดูเลย โอ้ ตรงนั้นน่ะสวย ตรงปลายมันอะ ตรงข้างๆมันอะ เออ เจือยมันอะ หรืออะไรน่ะ อ่า เนี่ยสวย อ่ะ ขอดูหน่อย
เรียกนั้น
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หน้านางจ้ะหน้านาง
อ๋อ หน้านางมีหน้านางด้วยอีก
จ้า
หน้านางน้อยๆอ่ะ
เอาไว้แต่ง เอาไว้แต่งชาย
อ๋อ หน้านางน้อยๆ เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปพี่
หน้านางข้างบนก็สวย
หน้านางเนี่ยนะ มีหน้านางเนี่ย อ่า
หน้านางผ้าไหมก็สวย
อ่า โอเค อ่ะ ไม่ค่ะ ร้านพี่มาเลย ร้านพี่มา
ไหนคะ
อ่า ร้านพี่ตรงไหนอีกอ่ะ ยังนำเสนอตรงไหนอีกเรียกมา ขออำปรมหน่อยมาอำปรม
อันนี้ก็จะเป็นอันปรุมสี
ขออำปรมหน่อยอำปรมสีกับอำปรม
จ้าอันนี้จะเป็นอันปรุมสี อันนี้ประยุกต์แบบใหม่
อืม ยุคแบบใหม่เลย
จ้าอันนี้แบบใหม่
สีเคมีเนาะ
จ้ะอันนี้ก็จะเป็นแบบเก่า
อ่ะดูต้นฉบับหน่อยอัมปรมอัมปรมสีแดง
จ้า
อ่าอัมปรมอัมปรม
อันนี้จะเป็นอันปรมโบราณ
อัมปรมสีชมพูเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้พันสามห้าสิบจ้ะ
พันสามห้าสิบอ่ะ
พันสามห้าสิบ
อ่าแล้วผ้าอัมปรมนั้นน่ะ อัมปรมหน้าใหม่เลย
ตรงนี้อยู่ที่พันสองห้าสิบจ้ะ
เอาโชว์หน่อยโชว์อัมปรมหน่อยแล้วบางคนบอกว่าไม่รู้จักอัมปรมอัมปรมคือราชาแห่งผ้าไหม
นี่จะเป็นอันปรมสี
เป็นมัดหมี่นะ
อันปรมโบราณ
เป็นมัดหมี่ลายโบราณ
จ้า
อัมปรมนะคะนี่นี่สีจริงอยู่นี่ค่ะ นี่คือสีจริงค่ะ อ่าสวยไหมคะอ่านำเสนอผ้าไหมมันมีสองผืนแล้วมา ขอดูมัดหมี่สองผืนแล้ว นี้เราให้ร้านค้าแต่ละร้านได้ present ตัวเองเนาะ นี่ค่ะมีเยอะแยะเลย นี่เลยค่ะ ต้องมาชมเองค่ะมันเยอะมากเลย ได้ยังคะเอาเลยค่ะอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นร้อยดาวค่ะ
เอามานี่เลยค่ะแสงจะได้อ่ะ
อันนี้จะเป็นลายร้อยดาว
ลายร้อยดาวอ่ะดูสิ อ๋อร้อยดาว
สวยงาม
ร้อยดาว ส่วนใหญ่จะสองเมตรหมดเนาะ
จ้ะสองเมตร
ร้อยดาวนี่ผืนเท่าไหร่
เป็นผ้าสามตะกออยู่ที่พันแปดห้าสิบ
อันนี้สามตะกอโอเค
พันแปดห้าสิบจ้า
ค่ะโอเคค่ะมา อีกผืนหนึ่งค่ะพี่
สาวมือแบบต้องนิ่มต้อง
อันนี้ก็จะเป็นสมอมัดหมี่
โอ้สมอสวยอะ
ค่ะ
ผ้าไหมมัดหมี่สมอ
อันนี้อยู่ที่สองสองพันสาม
อ่าขอนุ่งให้แพทดูหน่อยเลย
จ้ะ
นุ่งนุ่งใส่เอวให้หน่อยนะว่ามันจะสวยยังไงอ่ะนางแบบเรานี่สวยตลอดแต่ละอาทิตย์ ค่ะอ่าสมออ๋อสมอมีหน้านาง
มีหน้านาง จ้า
สมอมีหน้านางอ่า สมอมีหน้านางค่ะ
สวย
นี่ให้ดูก่อนดูหน้านางก่อนดูหน้านางก่อน
สวยครับ
หน้านาง
เขาขายผ้า
หน้านางค่ะหน้านางสวยอ่ะโอเค
สวยไหม
นี่ค่ะอ่ะ อันนี้ร้านพี่อะไรคะ
แอลปุญญวี
อ่าร้านพี่แอลค่ะเดี๋ยวให้ดูค่ะสินแอล
แอลผ้าไหม
ของร้านพี่แอลค่ะ พี่แอลอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ บ้านประทุมศรีขอจ้ะ
สีคออ่ามาจากสีขอ อ่านี่นะคะ เดี๋ยวแพทจะถ่ายทำกว้างๆแล้วสนใจแท็กมา เนื่องจากว่าเวลามีน้อยแล้วก็ ทุกท่านมีความชอบไม่เหมือนกันพี่แอลขอขออันนี้ก่อนสวยมากเลย
จ๋า อันไหนคะ
ออกม่วงเนี่ยเออนั่นแหละ นั่นแหละสวยมากอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นเลย
นี่จะเป็นหน้านางลายผืน
นี่ อยู่ตรงนั้นเลยแสงได้ค่ะอยู่ตรงนั้นค่ะ
สวยไหม
พี่ถอยไปอีกค่ะแสงได้ค่ะแสงได้อ่านั่นแหละแสงได้อ่ะ
ค่ะ
อ่ะอ่ะขยายความหน่อยขยายผืนหน่อยโชว์ มีนุ่งโอ้ยสวยมากลายอะไรคะ สวยมาก สวยสวยสวย หนูตั้งให้ก็ได้ลายดาว อ่ะดูนุ่งหน้านางก่อน
ดาวล้อมเดือนดาวล้อมเดือน
อ่าเราล้อมเดือนมีนุ่งหน้านางแล้วก็มีชายครุย สีม่วงนะคะสวยมากผืนนี้เท่าไหร่
อันนี้สองพันสามจ้า
เออไม่แพงค่ะแต่ต้องมาซื้อที่นี่ราคาในนี้นะ ถ้าสนใจทักแชทมาเนี่ยแพทประสานงานให้อ่านี่โอ้นี่นี่คือเดี๋ยวให้ดูนี่คือสีจริงค่ะสีจริงอยู่นี่ นี่ยังไม่ใช่สีจริงยังไม่ได้ค่ะออกมานี่ค่ะสีจริงยังไม่เจอค่ะยังไม่เจอสีจริงเลย ยังไม่ได้ม่วงนี่เลย อ่านี่คือสีจริงค่ะ นี่คือสีจริงค่ะ เนี่ยค่ะนี่คือสีจริงค่ะ เออเวลาโดนลมเนี่ยสวยมากเลยค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ อ่านี่เลยค่ะ